นะคะที่ Houston Premium Outlet ก็แอบเละ แต่น่ารักปะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในการอยู่ร้านแม็กกี้รู Under Armour พบกันอีกครั้งกับช่อง rtndreamm จักรูวันนี้ไม่ได้พาไปจ่ายตลาด ไม่ได้พาไปขออะไรแต่งงาน <laughs> แต่ว่าจะพาไป outlet กัน เนื่องจากว่าเรามาที่นี่ใช่ปะ ไม่มีเสื้อหนาว ไม่มีกางเกงขายาวเลย เพราะว่าอยู่ไทยใส่ทำไมก็ต้องใส่อะไรแบบโชว์โชว์นิดนึง เพราะว่าบ้านเรามันร้อนไง แต่พอมาอยู่นี่มันแบบ มันเริ่มหนาวแหละ ตอนนี้ก็คือแบบสิบเจ็ดองศาจ้ะแม่ก็คือ มันก็ต้องมีเสื้อหนาวกับกางเกงที่อุ่นๆ เนื่องจากตอนนี้ก็ต้องยืมของแฟนไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีเลย คือมันก็มีแหละแต่มันน้อยแล้วมันก็อากาศมันหนาวกว่าที่คิด ก็เลยแบบจะไปต้องต้องไปจัด เราจะดูว่าจะได้กี่ตัววันนี้นะคะ แล้วก็จะไปกันที่ Houston Premium Outlet จริงๆก็เคยไปมาแล้วแหละ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่รอบนี้จะดูว่าจะได้ไหม รู้สึกว่าตอนนั้นไปมันแบบมันไม่ถูกใจอะเดี๋ยวมาดูตอนนี้ว่าจะยังถูกใจหรือจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีแบรนด์ไหนเข้ามาเพิ่มบ้าง ก็ ไปเจอกันที่ Outlet กันเลย จุกรู ว่าเราก็ต้องใส่จ้ะหนาว เมื่อกี้ก็คือออกไปเปิดประตูมาแล้วคือเย็นมาก
เวอร์
ก็ไม่เคยอยู่ปกติอยู่ไทยมันไม่หนาวไงแบบรอเวลานี้มานานมากจะแบบใส่เสื้อหนาวออกไปข้างนอก อากาศเย็นๆฉันชอบจ้ะ
อันนี้คือจิบจอยมากครับ หรือใส่
จิบจอยเธอแต่ไม่จิบจอยเรา
เดี๋ยวใส่กินขาสั้น
ปกติอยู่ไทยสี่สิบบวก ตอนนี้ก็คือสิบเจ็ดแบบอุ้ยชอบ ชอบหนาวหนาวขอหนาวกว่านี้ขอหิมะด้วยก็ดี อย่ามาบูดี้บอมบอม มันหนาวไปป้าบอง
ฮะ
มันหนาไปไหม
ไม่หนาเดี๋ยวเธอเดินข้างนอกแล้วเว้ยนะ
มันเย็น
Yeah, it's fine.
อันนี้ของ สามีค่ะ ของสามีค่ะ ดูดีเหมือนไปเล่นสกีเลยอ่ะ
น่าจะเป็นของดีมาก North Face นะเนี่ย Oh my god
เธอมันเหมือนไปเล่นสกีอ่ะ
อันนี้ก็ North Face อะนี่ North Face นะครับ
แล้วดูเธอใส่เหมือนไม่หนาวมาก แต่ดูเขาใส่ดิ เตรียมพร้อม เพราะว่า เสร็จแล้ววู้
ไม่ค่อยไปกินที่ outlet กัน
เอ้า เดี๋ยวก็หิวหรอก เป็นไง outfit เกงขายาว เท่ปะฮู้ Let's go ตอนนี้ก็คือแบบอากาศดีมาก สังเกตจากลมทุกคนคือแบบ มันเป็นความฝันฉันมาก ความฝันฉันจริงๆ ที่จะได้อยู่เมืองนอกกับอากาศดีๆ แล้วก็ใส่เสื้อหนาวแบบนี้ อยากให้หนาวแบบเยอะๆเยอะๆ ชอบจ้ะทรมานเลยจ้ะ ฉันไม่ชอบร้อน ฉันชอบหนาวๆ ดูดีดูลมดิทุกคนแล้วแบบฟ้าเปิดฟ้าโปร่งคือแบบหนาวแต่มีแดดให้เราอบอุ่น ซึ่ง perfect มาก แล้วเราก็กำลังจะออกไปแล้วนะคะ
หลังจากที่รอแม่อาบน้ำมาประมาณชั่วโมง
มีแขกสุดพิเศษไงแม่ไปด้วย แม่ไปช้อปปิ้งด้วย
อ๋อ ใช่ครับ
ก็จะได้เลิกออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงละ
บ่ายไอ้เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งละ
เที่ยงครึ่ง ไปถึงนู้นก็จะประมาณบ่ายบ่ายนิดๆแหละ
กี่ชั่วโมงถึงไหม
ไม่ถึงประมาณสี่สิบนาทีก็ถึงแล้ว
สี่สิบนาที
น่าจะสี่สิบนะ
เพราะว่าเราต้องเข้าไปในตัวเมืองไง
ใช่ใช่ก็เลยเอ่อแต่ตอนนี้รถไม่ติด
เพราะแปลว่าเป็นวันจันทร์
รถไม่ ใช่วันจันทร์คนไม่น่าจะเยอะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ Let's go
และนี่ก็คือ special guest แล้วนะคะ ในการไปเดิน outlet shopping <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าใครได้เยอะกว่า
Let's go
ตามไปดูเลยค่ะ
<laughs>
คนเยอะไหมนะวันนี้
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่ Houston Premium Outlet ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ กว่านาทีในการเดินทาง ก็วันนี้ก็แอบคนเยอะนิดนึง ซึ่งผิดปกติใช่ปะสามี ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ว่าจะมีแบรนด์อะไรบ้าง แล้วก็จะได้อะไรบ้าง ไปค่ะ
คนเยอะ วันนี้คนเยอะเฉยแม่วันจันทร์เปิดสิบเอ็ดโมงแล้วนะจริงๆแล้วน่าจะสิบเอ็ด
ปิดกี่โมง
ปิดสามทุ่มเฮ้ย
ระวังรถ
หกโมงเย็น
ถือว่าไม่ดึก โอ้โหยแดดแสบผิวอยู่นะ แสบหน้าเลย
Great American Cookies กัน
อ่ะเราช่วยถ่ายไว้จะได้ไม่ลืม โอ้ยแสงดีมาก
โอชิมาทุกคน
เข้าก็ได้นะ ทำไมรถเหมือนเยอะ แต่พอเข้ามาก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น โอ้ ช็อปเยอะมาก นี่แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ Calvin Klein จ้า อยากดู เธอกางเกงในเต็มเลย โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นโซนผู้หญิง น่ารักมาก ตัวละสิบห้าเหรียญ น่ารัก อันนี้แบบ อันนี้แบบสูงขึ้นมาหน่อย สีเทาก็มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยก็จะเป็นแบบที่เขาฮิตกันอะตอนเนี้ย อุ้ย อันนี้ สี่สิบ ก็ประมาณพันกว่าบาท สามสิบ อุ้ยนี่ก็น่ารัก กางเกงในที่นี่เยอะมากอะ ของแบรนด์นี้ แซ่บอะ ใส่แซ่บ
See buy four or more it's thirteen buy one for fifty. What? What does that mean?
Buy four or more ก็คือถ้าซื้อสี่ชิ้นหรือมากกว่าก็จะเหลือตัวละสิบสามไงแต่เออ
อ๋อ แต่ถ้าสายซื้อตัวเดียวสิบห้า ดูอะไรดูอะไร
สี่ร้อยกว่าบาท กางเกงในสี่ร้อยกว่าบาท ก็เข้าใจแหละว่าแบรนด์
ใช่
แต่ก็จะได้ตัวเดียวดิ
ซื้อไปสองตัวสามตัวก็ได้
อุ้ยอันนี้เอกวะ
ของเยอะมากเลยกางเกงในดูดิของผู้ชายแบบ
ถ้าซื้อสี่ ถ้าซื้อสี่สิบสามคูณ สี่เป็น ห้าสิบสอง เป็นห้าสิบสอง
แต่ทำไมของผู้หญิงไม่เป็นแพ็คเหมือนผู้ชายเลยทำไมเขาเขามาแบ่งขาย
ใช่ไหม เขาอยากได้เป็นแพ็คอะ
เออ
คืออันนี้ก็นี้ก็สวยอันนี้ก็สวยแบบอุ้ยเยอะมาก
นี่ไงมีเกาะอกอ๋อ no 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 มันจะมีไซส์เธอเหรอ
ใช่ปะ อันนี้หลอกด่าปะเนี่ยฮะหลอกหาว่าเขาไอ้นั่น
อ๋อ
ดูดิ
ไม่
ใหญ่มากที่นี่ใหญ่มากสงสารคนแบบฉันบ้างเออมันน่ารักนะ
ไม่
เสื้อชั้นในก็คือดีมากทุกคนแบบลดด้วย มันไม่ได้หนามาก สาวอกเล็กแบบเราก็คือถูกใจครับเอนะจ๊ะ ตัวละห้าสิบสองอืม เนี่ยมันนุ่มมากแล้วมันก็แบบไม่ได้ดันขนาดนั้นนะน่ารัก เกงขาสั้นก็มีอุ้ยน่ารักมากลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละเดี๋ยวดูก่อน ทุกครั้งที่ดูก็ต้องแบบดูราคาตลอด ตัวละห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์อู้แต่ดีมากเลยอ่ะ ทุกคนดูกระเป๋าดิอ้ายน่ารักลองสีเทาก่อน เฮ้ย เป็นไง ดู นี่ก็คือราคากระเป๋านะคะ ประมาณร้อย ก็แอบเล็ก แต่น่ารักปะเอา
มีร้านอื่นเยอะ
อ๋อเหรอ โอเค นี่เพิ่งร้านแรก <laughs> แต่น่ารักไปแล้วจ้า
แค่ร้านแรก
อุ้ย
ได้อะไรมา
แม่ได้ดีได้ เซตหนึ่ง
<laughs>
เออเริ่มรอแล้ว
ไปไหนล่ะ
ไปไหนต่อเดินเลย
ไปไนกี้ต่อดีกว่า
ไป
ไปไนกี้ดีกว่า
เอ้ยมันมันมีไอ้นี่หรือเปล่าพี่บอล
อันนี้เรามาที่ช็อปไนกี้ต่อแล้วจ้าตาคนนี้แหละทาสรักไนกี้ โอ้โห เงียบคนเดียวเลยนะ ชอบมากทาสรักไนกี้
Unforgettable
ชอบสุดๆ เป็นหุ้นส่วนบอก อันนี้ในช็อปเขาก็จะแบบกว้างมากอะทุกคนอะก็จะมีรองเท้าในกล่องแบบนั้นเรียงให้เลือก อันนี้เป็นโซนผู้ชายนะ ก็จะเป็นอันนี้ ไม่แนะนำหน่อยเหรอ
แนะนำอะไร
เขาไม่รู้ไนกี้อ่ะ
ก็ไนกี้ก็มีแค่พวกเสื้อผ้าวิ่งเสื้อผ้าแบบไลฟ์สไตล์อะไรแบบนี้
อ่า
แต่ปกติบอลชอบซื้อแบบสบายๆไงเดี๋ยวลองไปลองก่อนว่าได้เปล่า
เอาค่อยไป อ่า กางเกงไนกี้เต็มบ้าน
อ่าฮะ
ที่นี่เขาแบบเหมือนผู้ชายเขาฮิตไนกี้กันปะ
ใช่ใช่
เขาจะใส่แบบขาสั้นแบบที่มันเบาๆอ่ะ ผ้าเบาๆ ที่นี่เสื้อยืดเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยสองตัวยี่สิบเสื้อยืดไนกี้ อันนี้เป็นโซนเด็ก โซนรองเท้าที่เขามีนะคะ รองเท้าวิ่งวิ่งหน่อย ก็จะราคาอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันนี้เป็นของผู้หญิงนะ ก็คือถ้ามาโซนหลังแบบนี้มันก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ว่าก็ต้องลุ้นไซส์ลุ้นสีเอาเอง คือเขาจะวางรวมๆอย่างเงี้ย feel แบบคนเอาอะพวกนี้ดูน่ารักมากเลยอะห้าสิบเหรียญ แล้วก็จะเป็นแบบ feel Air Force เงี้ยร้อยเหรียญ อันนี้ก็มีสีฟ้า นี่ของเด็กปะเนี่ย สีขาวนี่เยอะมาก ฮิตตลอดกาล ก็มาลองรองเท้ากันนะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่มี ลองคู่นี้
สีดำอ่ะ
อ้าวไม่ดีเหรอ
มันก็ดีแต่มันสีดำ
คือเธอชอบอันนั้น
เออ
ชอบอันนั้น
อืม
ถือแล้วนะ
มามันก็ได้อ่ะ
อันนั้นก็น่ารัก
อืมมันก็ได้ทั้งสามแต่ถามว่าอันไหนดีกว่านะก็น่าจะ เลยจะลองดู
อันนี้มันดูดำไปเนอะ
อืมมัน
หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในการอยู่ร้านไนกี้ ลองรองเท้า ลองกางเกง ลองเสื้อ ก็ได้แล้วจ้ะ final
ได้คนเดียวเลย
เธอไม่ซื้อเองอะ
<laughs> ต่อ
เดี๋ยวค่อยไป unbox
ต่อแถวจ่ายตังค์นะครับผม
คนเยอะมาก แบรนด์ต่อไปนะจ๊ะ ที่ไหนคะ
ทอมมี่ค่ะเราจะไปทอมมี่
แบรนด์โปรดเหรอคะ
ค่ะ
<laughs>
เราต้องไปดู
มีทั้งเสื้อผู้หญิงผู้ชาย
ตามมาตามมา
แต่แม่จะไปดูหมวก
นี่ไงร้านหมวกก็มี
นี่นะจ๊ะ
อันนี้ร้านหมวกแต่มันก็มีหมวกขายอยู่
นี่เหรอ
ทำนี่ก่อน
ใช่
Thank you
เชิญจ้า
ว้าว มีไกด์ มีไกด์
เชิญจ้า เอากระเป๋าก่อนนะ
โอ้โห
ดูก่อนว่าเราจะเอาอะไร
รู้เลยว่าต้องซื้อเยอะ
ใช่
อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายแบบเสื้อแบบคอปกอะ
ผู้หญิงฝั่งนี้นะ ผู้หญิงมาฝั่งนี้
ไปค่ะ เอาหมวก หมวกต้องผู้หญิงเปล่า
อ่ะ นี่เดี๋ยวแม่ไปดูฝั่งนู้นก่อน
อันนี้โซนผู้หญิงจ้า นี่ก็จะเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดอะ แต่ผ้าเขาดีมากเลยนะทุกคน ก็มี เป็นแบบแขนยาว เฮ้ย อันนี้เป็น fluffy fluffy หน่อย เฮ้ย ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยสี่สิบเก้า อันนี้รู้สึกว่าจะเหมาะกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย แบรนด์สวย นี่ก็เป็น เอิ่ม คอปก ยีน
ฟิล์ม
ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะ อุ๊ยแม่ น่ารักจัง กางเกงใน เสื้อในก็มีนะ แบบแซ่บมาก Buy one get one ด้วยจ้า อุ๊ย ที่นี่เขาก็ฮิตใส่แบรนด์นี้กันอยู่นะ เนี่ย ซึบซึบซึบ อย่างนี้เลย แล้วก็แบบ เป็น feel แบบบิกินี่ ดูน่ารักอยู่อุ๊ยเนี่ย เพราะว่าแฟนก็ใส่แบรนด์นี้อยู่ แต่ว่าดีไม่ได้ใส่ แซ่บว่ะเฮ้ยมีกระเป๋าด้วยเนี่ยชอบเยอะแบบนี้โอ้ยสวยมากทุกคน ใส่ได้สองด้าน ดู มาร้านหมวกต่อนะคะ หมวกเยอะมาก ดู เป็นแนวแบบเด็กฮิปฮอปหน่อย ก็จะมีไซส์บอกราคา สามสิบ สภาพนะคะ ตอนนี้ เหมือนเหมือนเหมาร้านมา วันนี้เดินได้เรื่อยๆ อากาศแบบว่าไม่ร้อนมาก เย็นเย็นวันนี้เรามาร้านพูม่าต่อนะคะ ร้านก็จะไม่ใหญ่มาก อุ้ยลมแรงมากเลย โอ้โหหนาว รู้สึกว่าเหมือนหนาวกว่าเดิมด้วย เพราะเมื่อเช้าถอดเสื้อจ้าร้อน ร้อนแบบ คือมันหนาวแต่มันแบบไม่ควรใส่เสื้อ แต่อันนี้ก็ต้องใส่แหละ Kate Spade อู้ Jimmy Choo ร้านเครื่องสำอาง เอ็ม เค อันนี้มันจะเป็นแบรนด์แบบ อันนั้นขึ้นมาหน่อย เอ็ม เค จ้า
บ้า
Coach เอ็ม เค นี่คนที่นี่ใช้เยอะมากๆ
โค้ชโค้ช
โค้ชจ้า วู้
น้ำมันค่ะ
กระเป๋าใดๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์จ้าลด อุ้ยกระเป๋านี้น่ารัก อุ้ยน่ารัก อันนี้ใบ ไม่เห็นมีราคาบอกเลย
เฮ้ยน่ารักดี
อืมห้าสิบเก้า
ใส่อะไรได้บ้างอะ
ใส่แต่เหรียญ
อ๋อนี่มันมีไอ้นี่นะชิน
อ๋อ
มันใส่บัตรใส่อะไรได้
ใบนั้นคือหนึ่งร้อยเก้าเหรียญ อุ้ยน่ารักอยู่นะ เฮ้ยรองเท้าเขาก็น่ารัก ร้อยสิบเก้าจ้ะ เติมพลังก่อน หลังจากช้อปปิ้งมา
แล้วก็กลับบ้านค่ะ
สามชั่วโมง <laughs> แล้วก็กลับบ้าน
แล้วก็กลับบ้าน
มาเป็นแบบ food court นะคะ ร้านอาหารเต็มเลย ซื้อ
ไปเยอะๆค่ะไปเยอะๆฉันจะได้ cap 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 มั่ง
<laughs> ค่ะ
มาค่ะกินข้าวกัน
ใหญ่มากค่ะ
ใช่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า
น่ากินปลากินข้าวกัน กรู Under Armour
ข้างนอกไหมล่ะ
อันนี้ก็เสื้อยืดเขานะคะ เป็นแบบตัวละสิบสาม อุ้ยกางเกงน่ารักอีกแล้ว เป็น hoodie ตืดตืดตืดกางเกงวอร์ม อุ้ยสีนี้ดีมากอะ ต้องใส่ เอ็กซ์ เอส ปะ ดีมาก น่ารัก <coughs> American Eagle นะคะอู้ ส่วนผู้ชาย อุ้ยกางผู้หญิงน่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ย น่ารักมาก นี่คือเหมือนแบบนักเก็ตอ่ะเอ้ยน่ารักโคตรเธอ winter หน่อยก็จะเป็นแบบ ไหมพรม เฮ้ยร้านนี้เก๋ว่ะ แนวเราเลยอ่ะ มันคือฉันเลยอีกแล้ว เซลล์ยี่สิบอะไรคือยี่สิบ ทุกคนดูมันน่ารักมากเลยอ่ะดูกางเกงดีแบบ ลูกฟูกอ่ะ เฮ้ย อยากกรี๊ดนี่เป็นเดรสยี่สิบ ที่นี่เขาเห็นเขาใส่เดรสกันเยอะมาก ขนาดหนาวเขายังใส่กันเลย นี่เว้ย มันคือฉันอุ๊ยหมวกก็น่ารักอ่ะ ถ้าบ่นน่ารักเยอะขออภัยนะคะ เพราะว่า มันน่ารักจริงๆประมาณยี่สิบ มีสิบห้าเป็นแบบ สายเดียว ช็อปจบแล้วกลับบ้านได้ จุกรู <laughs> อากาศดีเฟอร์
เออว่าจะ
ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เราเดินกันตั้งแต่บ่ายโมงถึง ห้าโมง
ใช่
จริงๆ จริงๆมันก็มีหลายร้านแหละ แต่ว่ายังเดินไม่ครบไว้เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่ ตอนนี้ก็คือแบบเต็มไม้เต็มมือแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดถุงให้ดูว่าได้อะไรบ้าง เจอกันที่บ้านเลย
โอ้โหเปลี่ยน character เลย เปลี่ยนเลย
เออเมื่อกี้กำลังหน้าอย่างนี้เลยอ่ะ
กำลังกลับบ้านนะครับทุกคน
ประมาณ
สิบนาทีสิบนาทีเราต้องแวะสตาร์บัคให้คุณแม่
คุณนายคุณนาย
ใช่ ต้องแวะใช่
ถึงบ้านจะแกะ unbox แล้วนะครับว่า
ว่าได้อะไรมาบ้าง
ซึ่งของทุกอย่างก็มีอยู่แค่สองคนนะครับผม ผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรเลย
ใช่ความผิดแล้วนะ
มีแต่สองคนนี้นะครับผม
นิดนึงนิดนึง
คนนู้นคนนู้นคนนู้นจัดเต็มเลยนะครับ เจอกันในบ้านครับผม
เออ โอ้โห
Uh, let me get a um what is it? A decaf hot latte
Medium medium
with an almond milk,
Okay, what size on it?
a grande,
All right.
and also let me get a a hot caramel latte.
น้องดีมาเอาอะไรบอก
All right. Is that gonna be
Here you go.
อู้ สตาร์บัคเมนจ้า
อ่ะพี่บอม
Huh?
กินดิ
โอ้ยเนาะ Oh, we're good, thanks. Yeah.
หอมอ่ะ
เอาเอาเล็บเอา napkin มาด้วยนะพี่บอมบอกเขา
หอมกาแฟจัง
Can I get a napkin, please? A napkin?
Yes, sir.
Matt.
ขอบคุณค่ะ
All right, thank you, please.
อันนี้ของเธอเป็น hot latte เหรอ
Caramel hot. Mom got decaf.
นี่ ก็คือว่าเมื่อวาน หลังจากกลับมาจากช็อปก็คือแบบหมดแรงมาก หมดสภาพมาก แล้วก็บวกกับต้องกลับมาทำกับข้าวด้วย ก็เลยไม่ได้ปิดคลิป ก็เลยมาปิดวันนี้ พร้อมกับจะมา unbox ว่าเราซื้ออะไรมาบ้างนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มานะทุกคน แบบว่า จุกๆ พร้อมรับหน้าหนาวเลย เพราะว่าเกริ่นก่อนว่าตามที่บอกว่า เราไม่ได้มีแบบ ชุดกันหนาวเยอะ ซึ่งแฟนบอกว่ามันจะหนาวมากๆเลยนะ แบบหนาวกว่าที่คิด เราก็แบบ ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็ก็เลยได้ไป outlet นะคะ แล้วก็ไปซื้อ แต่จะมาแกะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เอาเป็นเสื้อก่อนดีกว่า อันนี้ได้มาวูแบบ กันหนาวแบบ ให้ดูไกลๆเนี้ย น่ารักมากทุกคนนี่เป็นของทอมมี่นะคะ คือมันใส่ได้สองด้านเลย ก็คือด้านนี้ เดี๋ยวใส่ให้ดู คือแบบอุ่นมาก อันนี้คือด้านแรกนะ แย่เท่ป้าโห ก็คือแบบว่า หนาวมาดิ พร้อมสู้ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระดุมนะคะ ไม่ใช่ซิป มันน่ารักมากดูดิ มันแบบ ถ้าใส่กับ เออเขาเรียกว่าอะไรเกงวอร์มแบบขาจ้ำๆหน่อย ผ้าใบนะ น่ารักเดี๋ยวจะกลับด้าน อีกด้านหนึ่งให้ดูนะคะ
นี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้
ใส่ได้สองด้านแบบเก๋มาก นี่อีกด้านหนึ่งทุกคน เออรู้สึกว่าด้านนี้น่ารักกว่าปะ เดี๋ยวหากระเป๋าก่อนนะ กระเป๋ากระเป๋า เอาตรงนี้ไม่มีกระเป๋าอะ มีแต่กระเป๋าแบบเนี้ย ไม่มีให้ล้วงมือ เป็นคนชอบล้วงมือ นี่ก็จะเป็นซิปตรงนี้ด้วยแบบ เก๋มากแบบ เท่อะ อันนี้ก็คือเอาไซส์ M มานะทุกคน เพราะว่าไซส์ S ติดกระดุมแบบรัดคอมาก เดี๋ยวหายใจไม่ออก ต่อไปเป็นกางเกงวอร์มนะคะ จริงๆก็มีประมาณ สองสามตัวเอง แต่ว่ามันไม่ค่อยหนา อันนี้ก็แบบเป็นของ Nike นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ขาจ้ำ ขาจ้ำมันน่ารักนะ น่ารักมากอันเนี้ย วู้ ต่อไป Nike เหมือนกัน เป็นแบบ เขาเรียกอะไรสเวตเตอร์หรอ แต่ว่าเป็นแบบเอวจ้ำ น่ารัก ชอบอะไรใส่แบบเอวลอยอ่ะ มันดูน่ารัก แขนยาวนะคะ เงี้ย ปึ๊บปึ๊บ เป็นซิปด้วย อุ้ย น่ารัก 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 อันนี้ก็ของ Nike เหมือนกัน ต่อไป นำเสนอว่าอันนี้เป็นเซตแบบ น่ารักมาก เตรียมกันหนาวนะคะ แต่ซื้อขาสั้นงงว่า คือสีมันแบบห้ามใจไม่ได้อะดูดิ แล้วมันเป็นเซตกับเสื้ออันเนี้ย แป๊บ ต้องใส่ให้ดู อันนี้เป็นของ Calvin Klein นะคะ มันก็เป็นแบบเสื้อหนาวครึ่งตัวเหมือนกัน ขอบขอบหน่อย เฮ้ย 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 อีกแล้ว เฮ้ย ทุกอย่าง นี่ไงทุกคนเราก็ใส่แบบ ขาสั้น เฮ้ย มันน่ารักมากเลยนะ ดูดิ แล้วเอาสุดท้ายนะคะก็คือรองเท้าจ้า จริงๆตอนแรกอะแฟนจะให้ซื้อรองเท้าวิ่งแต่แบบ เพราะว่าที่นี่เขาใส่กันใช่ป่ะแบบเวลาไปข้างนอกเขาจะใส่รองเท้าวิ่งกันผ้าใบอะไรเงี้ย ซึ่งฉันใส่ Crocs จ้ะ แฟนบอกว่าไม่ได้เดี๋ยวมันหนาวก็เลย ได้อันนี้มา ตอนแรกจะจะหยิบแบบเป็นรองเท้าวิ่งใช่ป่ะแต่แบบมันไม่ได้มันไม่ใช่เรา ก็คือเลยได้ Nike Air Max มานะคะ ก็ยังดูแบบเออไวๆเราหน่อยแบบใส่ไปข้างนอกน่ารัก ชีเลือกให้นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปช้อปปิ้งที่ outlet แล้ว แล้วก็มาแกะให้ดูว่าเราได้อะไรกันบ้าง ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปไหนไปทำอะไร หรือจะไปกินอะไรช็อปอะไรก็ไปเจอกันคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย